เงินไม่พอใช้แก้ด้วยสิ่งนี้ค่ะ เห็นหลายๆคนนะคะบ่นว่าเงินไม่พอใช้อยากมีเงินเพิ่มนะคะลดนั่นตัดนี่ทอนนั่นทอนนี่นะคะแล้วก็ยังมีปัญหาส่วนลึกๆในตัวชีวิตอีกด้วยค่ะที่จัดระเบียบความสำคัญของการเงินไม่ถูกต้องนะคะเช่นไปสนใจกับสิ่งที่มัน แน่นอนมากเกินไปเช่นงานประจำสิ่งที่ได้เงินเต็มตัวนะคะแต่ไม่กล้าที่จะเสียเวลากับสิ่งที่ได้เงินไม่แน่นอนเพราะว่าการที่ได้เงินไม่แน่นอนหมายความว่าเงินมันมีสิทธิ์ที่จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงดันไปทุ่มเทกับสิ่งที่มีอยู่แล้วแน่นอนนะก็เลยทำให้เขานั้นติดในเรื่องของการเงินก็คือมีเงินไม่พอใช้แต่ความต้องการนู่นต้องการนี่มันมีบ้างไปหมดต้องระงับความต้องการและเปลี่ยนมาเป็นประหยัดซึ่งความประหยัดไม่ได้ทำให้รวยค่ะแต่สิ่งที่ทำให้คุณรวยขึ้นหรือมีเงินมากขึ้นเรามาลองฟังดูนะคะว่าทำยังไงคุณจะมีเงินพอใช้ค่ะอันดับแรกนะคะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดก่อนเลยใครที่ยังคิดว่าตัวเองไม่มีเงินชีวิตลำบากต้องประหยัดต้องจำกัดจำเขียดมานั่งเล่าเรื่องชีวิตให้เพื่อนฟังนั่นแปลว่าคุณ confirm ไปแล้วว่าคุณจะมีฐานะที่ลำบากและยากจนนั่นเองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ค่ะคิดให้ flow คิดให้ก้าวหน้าคิดเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองคิดหาอะไรใหม่ๆทำไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ฐานะทางสังคมคืออะไรต้นทุนชีวิตเป็นยังไงมันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะมันเกี่ยวกับว่าคุณมีความ enjoy กับการใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ไหมหรือไม่บางคนก็อาจจะเถียงอาจารย์เปิ้ลว่าฉันจะ enjoy แล้วมีความสุขกับชีวิตได้ยังไงในเมื่อเงินไม่พอใช้แล้วถามหน่อยว่าคุณเคร่งเครียดกับการเงินและประหยัดลด cost ทั้งหมดเงินเข้าไหมไม่ความเครียดไม่ได้ทำให้เงินเข้าการประหยัดการ save การ cut ตัดตอนนะคะการลดคุณภาพชีวิตลงไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นและไม่ทำให้เงินเข้าเพราะฉะนั้นอันดับแรกข้อที่1ลองเปลี่ยนวิธีการคิดสิคะว่าคุณจะสามารถคิดบวกคิดให้เจริญตัวเองได้ยังไงบางคนบอกว่าแค่คิดไปก็เท่านั้นไม่ทำงานก็เท่านั้นมันแล้วแต่คุณคนบางคนทั้งชีวิตไม่เคยทำงานแต่ก็มีเงินเพราะอะไรเพราะเขามีความเชื่อเพราะเขามีความคิดดีเกี่ยวกับชีวิตเขาก็เลยดึงดูดสิ่งที่มันตอบโจทย์ชีวิตที่เขาต้องการถ้าวันนี้คุณบอกว่าต้องทำงานถึงมีเงินคุณจะต้องทำงานถึงมีเงินทั้งชีวิตแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยทำอะไรก็ได้เงินไม่ทำอะไรก็ได้เงินนี่คือความคิดของคุณคุณก็จะดึงดูดสภาพแวดล้อมชีวิตในแบบที่คุณต้องการเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณเลือกได้หมดค่ะว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหนที่สำคัญที่สุดต้องเลือกคิดดีนะคะต่อมาข้อที่2ค่ะนอกจากการที่เราจะเริ่มคิดดีเกี่ยวกับตัวเองแล้วนั้นนะคะเรายังต้องเลิกที่จะโฟกัสเฉพาะเรื่องประหยัด แต่เราต้องมาโฟกัสเรื่องการหาเงินเพิ่มด้วยเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมัวแต่ประหยัดเอาแต่ประหยัดคุณจะต้องคิดด้วยนะว่าคุณจะเพิ่มเงินยังไงเพราะอาจารย์เปิ้ลเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าคนบางคนเนี่ยเผาขึ้นเมรุลอยอังคารไปแล้วนะคะเจอเงินซุกซ่อนตามเตียงตามอะไรเยอะแยะเลย แล้วไงคะเพราะอะไรรู้ไหมคือประหยัดไงไม่ได้กินไม่ได้ใช้คุณภาพชีวิตไม่ดีไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้รวยขึ้นด้วยแต่ถามว่ามีเงินไหมมีแล้วมันตอบโจทย์ยังไงชีวิตคะเราจะเกิดมาเพื่อทุกข์ยากลำบากทำงานหนักแล้วก็ตายจากโลกนี้ไปเหรอไม่เราจะลดเพลาๆเรื่องประหยัดลงแล้วเปลี่ยนสมอง 100% เปลี่ยนพลัง 100% เปลี่ยนความคิด 100% ไปที่ฉันหาเงินเก่ง ฉันต้องหาเงินเพิ่ม คุณหยุดที่แบบมัวแต่ไปนั่งประหยัดนู่นนี่คุณคิดใหม่ ฉันต้องหาเงินเพิ่มอ่ะ ฉันสนุกกับการหาเงินเพิ่ม คุณใส่ energy นี้ลงไปก่อน เวลาที่คุณคิดว่าคุณตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตทั้งพลังทั้งหมดเพื่อหาเงินเพิ่ม เงินคุณก็เพิ่มขึ้นค่ะ เพราะคุณกำลัง enjoy กับการหาเงินเพิ่ม คุณสนุกกับการหาลู่ทางใหม่ๆ ทำนี้ไม่ได้เงินไม่เป็นไรนะมันสนุกดีทำนี้กะไม่ได้เงินหรอกแค่ไปทำเล่น เอ้าได้เงินเฉยเลย สนุกอะค่ะ ใช้แรงกายแรงใจพลังบวก energy และบุญวาสนาของคุณในการที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับชีวิต ไม่ใช่อยู่อย่างไม่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ค่ะ ลดการคิด save หด แล้วเปลี่ยนเป็นหาเงินเพิ่ม คือการขยายอาณาเขตใจ ขยายอาณาเขตโอกาสให้กับตัวเองนะคะ สุดท้ายข้อที่ 3 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องเชื่อว่าชีวิตผ่านสบาย คุณเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วความกลัวคือสิ่งที่ตัวเราสร้างขึ้นเองแม้กระทั่งโฆษณาก็เป็นคนบอกเนาะสมมติว่าคุณมีไทม์ไลน์อยู่ 3 เดือน ที่จะทำสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ ตลอดทางเลย 3 เดือนเนี่ยคุณคิดตลอดเลยว่าจะสำเร็จไหมจะรอดไหมจะผ่านไหมจะสำเร็จไหมรอดไหมจะผ่านไหม ซึ่งคุณมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าสำเร็จ สุดท้ายเนี่ย3 เดือนนั้น คุณก็ทำมันสำเร็จ แต่ว่าคุณทำมันสำเร็จแบบ 3 เดือนที่ขาดทุน หรือ 3 เดือนที่ได้กำไร โอ้โห นี่มันเป็นความฉลาดของพวกเราทุกคนที่อย่าเครียดฟรี อย่ามีความทุกข์ฟรี อย่ากังวลใจฟรี พูดค่ะ ทุกอย่างผ่านสบายง่ายราบรื่น เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ขายได้เรียบร้อยแล้ว ผ่านสบายราบรื่น ถ้าคุณไม่ใส่ความเชื่อนี้ให้กับตัวเอง คุณจะเป็นคนทุกข์ทั้งชีวิต มีความสุขค่ะ คือกำไร แล้วความสุขจะนำพาคุณมาหาเงินนะคะ อาจารย์เปิ้ลอวยพร ขอให้ทุกคนโชคดีด้านการเงิน ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน ใครชอบแชร์แท็กเพื่อนฟังซ้ำกดติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตตาค่ะ ทุกคนเกิดมาพร้อมความโชคดีนะคะ คุณมีความโชคดีด้านการเงิน เปิดรับโอกาสนั้นซะ เงินอยู่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ